ประเด็นที่ 6 ปัญหาของผู้ที่เป็นแรงงานรับจ้างในภาคเกษตร ก็คือไม่มีงานทำในทุกวัน เนื่องจากสินค้าการเกษตรเป็นกระบวนการผลิตตามฤดูกาลที่ต้องใช้แรงงานมาก ในเฉพาะช่วงเพาะปลูกและช่วงเก็บเกี่ยวเท่านั้น แม้ปัจจุบันค่าแรงในภาคการเกษตรจะได้เพิ่มขึ้น แรงงานรับจ้างเกษตรได้เรียกร้องค่าจ้างขั้นต่ำวันละ 300 บาท แต่การรับจ้างภาคเกษตรส่วนใหญ่จะเป็นงานรายวัน ซึ่งผู้รับจ้างไม่ได้มีงานทำทุกวัน ยกเว้นแรงงานข้ามชาติ ที่จะรับจ้างเฝ้าสวนที่มีรายได้ประจำเดือนละ 5,000 บาท ส่วนแรงงานรับจ้างกรีดยาง แม้ว่าจะดูเหมือนได้รับความยุติธรรมเรื่องค่าจ้าง เนื่องจากมีสัดส่วนการแบ่งผลประโยชน์ที่ชัดเจนตามปริมาณการกรีดยาง ระหว่างเจ้าของสวนกับแรงงาน แต่หากราคายางตกต่ำ ทั้งแรงงานและเจ้าของสวนก็จะได้รับผลกระทบจากรายได้ที่ลดลง นอกจากนั้น แม้ดูเหมือนจะมีงานทำเกือบตลอดทั้งปี แต่ก็มีเว้นช่วงที่ต้องพักการกรีดยางของต้นยางด้วย ในช่วงฤดูแล้ง เดือนมกราคม ถึงเดือนเมษายน ในอนาคตมีความเป็นไปได้ที่จะมีบริษัทจัดหางานที่เป็นนายหน้า ส่งแรงงานไปทำงานตามฟาร์มต่างๆ ตามฤดูกาลที่ขาดแคลนแรงงาน และมีความเป็นไปได้ว่าแรงงานที่ทำกับบริษัทเหล่านี้จะเป็นแรงงานข้ามชาติ อย่างไรก็ตาม ในอนาคตค่าแรงน่าจะยิ่งสูงขึ้น ทำให้ต้นทุนการผลิตสินค้าในประเทศมีแนวโน้มสูงขึ้น และราคาก็ยิ่งแพงขึ้น ซึ่งหากเกษตรกรรายย่อยที่เป็นผู้ผลิต ไม่สามารถแข่งขันราคากับสินค้าเกษตรที่ถูกกว่าจากประเทศเพื่อนบ้านได้ อาจทำให้ต้องขายที่ดิน ซึ่งนำไปสู่การกระจุกตัวของที่ดินในบริษัทธุรกิจทางการเกษตร และหากเป็นเช่นนั้นจริง ผู้ที่ขายที่ดินและออกไปทำงานนอกภาคเกษตร จะไม่มีชนบทให้กลับอีกต่อไป หากถูกเลิกจ้างงานจากภาคอุตสาหกรรมหรือภาคบริการ